ครับพี่น้องครับ พบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ จะตรงกับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หวยออกตรงกับวันศุกร์นะครับ ก็จะใช้เลขกำลังวันนะครับแล้วก็เลขสูตรเหมือนเดิมนะครับ ฝากกับพี่น้องนะครับ ได้พิจารณากัน ในงวดนี้นะครับ งวดที่แล้ว นะครับ ก็ให้ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า บนนะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ก็ลงล่างนะครับ ก็พลาดตำแหน่งไปนะครับ ให้บนลงล่างนะครับ แต่ก็ยังเป็นตัวที่ใช่ นะครับ ในแนวทางเลขเด่นบนล่างนะครับ เก้า สี่ แล้วก็ห้านะครับ เก้า ก็ มาข้างล่างนะครับ ซึ่งก็ตรงกับเลขเด่นนะครับ ซึ่งก็เป็นเลขกลุ่มเดียวกันนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะใช้เลขสูตรแล้วก็เลขกำลังวันนะครับเป็นตัวตั้งแล้วก็เป็นตัวเด่นเป็นตัววิ่งอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกับพี่น้องได้พิจารณากัน นะครับ เอาเลยนะครับ วิ่งบน นะครับ แปดครับ สี่ ชอบเท่าๆกันนะครับ แต่น้ำหนักชอบแปดมากกว่าสี่นะครับ จับคู่นะครับ แปดสองครับ แปดสี่ แล้วก็แปดห้านะครับ ยังเชื่อมั่นในแนวทางสูตรนะครับ คิดว่าน่าจะมีโอกาสติดนะครับ ติดคู่นะครับงวดนี้ครับ แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะครับ ฝากพี่น้องได้พิจารณากันนะครับ สามตัวนะครับ สามแปดสอง ห้าแปดสี่ นะครับ ใช้เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสี่ได้นะครับคู่นี้นะครับสามตัวนี้นะครับสองคู่นี้นะครับ เน้นๆเลยนะครับ แปดสองครับ แล้วก็แปดสี่นะครับ สามตัวนะครับสามแปดสอง แล้วก็ห้าแปดสี่ เน้นอย่างละสองคู่นะครับ ฝากพี่น้องได้พิจารณากันนะครับ ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคนะครับ ต่อไป นะครับ ข้างล่างครับ ข้างล่างนี้ ผมจะใช้เลขกำลังวันสองตัวนะครับ เป็นตัวเด่น เป็นตัววิ่งแล้วก็เป็นตัวรูดนะครับ เลขกำลังวันของวันอของวันศุกร์นะครับ ก็จะมีหกมีห้ามีสามนะครับ วิ่งล่างครับ หก แล้วก็สามนะครับ ศูนย์ห้า ผมดึงไปข้างบนนะครับ เน้นไปที่หก นะครับ ผมชอบหก นะครับมากกว่าสามนะครับ จับคู่นะครับ หนึ่งหกครับ สองหก แล้วก็สามหกนะครับ เน้นๆเลยนะครับ หนึ่งหก สองหกนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ใช่นะครับ ผมชอบหกมากนะครับงวดนี้ครับ ฝากเป็นแนวทาง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับ เลขเด่นบนล่างนะครับ เลขเด่นบนล่างนี้นะครับก็เท่าที่ให้ไป นะครับ ก็เข้ามาสี่ห้าหกงวดแล้วนะครับติดๆนะครับยังไม่หลุดนะครับ ซึ่งงวดนี้ก็มีความมั่นใจอยู่เหมือนเดิมนะครับ มีความมั่นใจมากด้วยนะครับงวดนี้นะครับ คิดว่าสามตัวนี้ติดบนล่างแน่นอนนะครับ ไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็บนนะครับ ฝากพี่น้องได้พิจารณากันนะครับ แปดครับ สาม แล้วก็หก นะครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมีเลขในใจนะครับ หรือมีเลขดีๆนะครับ ก็มาเกาะคู่ได้เลยนะครับ แปด สามแล้วก็หกนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ คิดว่าใช่นะครับ ฝากพี่น้องได้พิจารณากันนะครับ แปดเน้นบนนะครับ สามเน้นเน้นล่างนะครับหกเน้นเน้นล่างนะครับ เน้นมากๆเอ่อเน้นมากๆข้างล่างคือหกนะครับ คิดว่าน่าจะติดนะครับ ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับให้กับพี่น้องนะครับได้พิจารณากันนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ขออวยพรให้กับพี่น้องนะครับ ที่ติดตามนะครับ จงโชคดีนะครับ มีความสุขเฮงๆปังๆกันนะครับ มีความสุขนะครับ โชคดีครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขสูตรคำนวณของอาจารย์แบบชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อว่าบางท่านอาจจะฟังไม่ทันนะคะ จะได้แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่า งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก็น่าเสียดายจริงๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ให้บนนะคะ ตัวเลขก็กระโดดลงล่างนะคะ ก็ทำให้พลาดไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ งวดนี้ก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ สูตรของอาจารย์นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วิ่งบนเน้นแปด รองสี่นะคะ วิ่งบนเน้นแปดรองสี่นะคะ จับคู่มีแปดสอง แปดสี่ แล้วก็แปดห้านะคะ สามตัวให้สามแปดสอง ห้าแปดสี่นะคะ วิ่งล่างให้หกกับสามนะคะ จับคู่มีหนึ่งหก สองหก สามหกนะคะ แล้วก็เลขเด่นบนล่างนะคะ มาทุกงวดนะคะ ให้สามตัวคือมีแปด มีสาม มีหกนะคะ ให้ซื้อติดไว้นะคะ ชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ งวดนี้อาจจะไม่พลาดอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel นะคะ ที่ได้ติดตามสูตรคำนวณของอาจารย์กบินในงวดนี้นะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ